نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ กระบวนการในการสร้างคน ให้เป็นคนดี หรือเป็นอับดุลซอและห์ บ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ถ้าจะคิดมาสร้างกันหลังจากที่ เยาวชนเหล่านั้นเด็กเหล่านั้นเนี่ย ได้ซึมซับขับเข้าในสิ่งที่ไม่ใช่อิสลามมาเนิ่นนานแล้ว เช่น ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องศาสนามาจนกระทั่งมาถึงอายุ 15 16 17 ย่างเข้าสู่วัยรุ่น ตรงนั้นกระบวนการสร้างเขาให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์จะยาก แต่มันก็จะง่ายได้ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่แรก เริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยากนะแต่ก็จะต้องปะติดปะต่อทำอย่างต่อเนื่อง เรื่อยๆอบรมทีละเล็กทีละน้อย ที่จะนำไปสู่จุดที่คนคนนี้กลายเป็นอับดุลซอและห์ บ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กระบวนการสร้างคนเนี่ยพี่น้องครับ เป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนนะบางทีบางช่วงเนี่ย เด็กอาจจะเข้าไปสู่ อะไรนะกลุ่มของเพื่อนๆและได้รับตัวอย่างจากไม่ดีไม่ดีจากคนที่เป็นเพื่อน ผนวกกับพ่อแม่ก็ต้องหมกวุ่นอยู่กับการทำมาหากิน แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะได้ คุยกับลูกที่จะบอกกับลูกที่จะชี้แนะเอาใจใส่เขาสักนิดหน่อยนี่นะ ในช่วงนี้ ก็อันตรายพอสมควร เพราะฉะนั้นกระบวนการสร้างคนเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรผนวกกับการเอาใจใส่ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็เช่นเดียวกันสร้างซอฮาบะห์จำนวนหลายต่อหลายคน กลายเป็นผู้ที่ปฏิรูปแผ่นดินกลายเป็นผู้ที่ปฏิรูปการเมืองการปกครองกลายเป็นนักการเมืองการปกครองที่ ที่เป็นสิ่งที่โลกในยุคนั้นเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอาณาจักรอิสลามเนี่ยมันจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้อาณาจักรโรมันทำให้อาณาจักรเปอร์เซียซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นเนี่ยอยู่ๆก็อาณาจักรอิสลามโผล่ขึ้นมาโดยสองอำนาจนี้ล่มสลายไปไม่มีชิ้นดี ท่านนบีหล่อหลอมคนอย่างไร กระบวนการสร้างคนจึงเป็นกระบวนการที่เราจะต้องศึกษาจาก ข้อปฏิบัติการประพฤติปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการสร้าง บรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้น เป็นบ่าวที่ดีแล้วก็เป็นนักปกครองเป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นนักการค้าแล้วก็เป็นอีกอะไรอะไรอีกหลายๆอย่างที่อยู่ในเส้นทางที่เที่ยงตรง พอได้อยู่ในเส้นทางที่เที่ยงตรงแล้วพี่น้องครับอัลลอฮ์ช่วยเหลือ อัลลอฮ์ดูอยู่ อัลลอฮ์ให้ความเมตตาอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จ พอไปดูกระบวนการสร้างคนในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอุลามะเขาสรุปได้3ข้อใหญ่ๆที่เราเองเนี่ยจะต้องปรับเอามาใช้กับคนในครอบครัว หรือเอามาใช้กับคนในองค์กร หรือนำเอามาใช้กับคนในมูลนิธิในโรงเรียนในมัสยิดของตนเอง ที่จะสร้างคนเนี่ยให้เป็นคนดีเนี่ยบางทีคนบางคนเนี่ยเป็น10 ปีเนี่ยก็ ยังสร้างไม่สำเร็จที่จะให้เขาเป็นอับดุลซอและห์เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างตึกสร้างอาคารที่มันหรูหรามัสยิดที่สวยงามวิจิตรการตาสร้างบ้านที่ใหญ่โตคฤหาสน์ สร้างง่ายพี่น้อง มีสตางค์มีความรู้มีแรงงานโอเคพักเดียวก็จบ ถ้ามีปัจจัยครบนะ แต่กระบวนการสร้างคนเนี่ยบางทีมีปัจจัยครบแล้ว ก็ยังสร้างไม่สำเร็จเป็น10 ปีเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่สำเร็จ100 คนอาจจะสำเร็จสัก15 คน20 คนหรืออาจจะน้อยกว่านั้นอาจจะสัก 3-4 คนเท่านั้นเอง แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสร้าง จากกลุ่มชนที่เรียกว่าญาฮิลียะห์งมงายเนี่ย ท่านนบีมีหลักใหญ่ๆ3ประการที่พี่น้องจะต้องปรับเอามาใช้กับคนในครอบครัวแล้วก็คนในองค์กรแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกัน ข้อที่1ท่านนบีจะมีแบบอย่างที่ดีให้แก่คนที่ เป็นซอฮาบะห์ของท่าน เป็นแบบอย่างที่ดีที่ เคยพูดกันหลายครั้งแล้วว่าแบบอย่างที่ดีเนี่ยสำคัญมาก แบบอย่างที่ดีเนี่ยมีค่ามากกว่าการพร่ำสอนนี่ ตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นพ่อและแม่เนี่ยเคยคิดตรงนี้บ้างไหม ที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูก ที่จะเป็นคนละหมาดให้ลูกได้เห็นที่จะเป็นคนเรียกลูกละหมาดเอาเรื่องพื้นๆก่อนทำไมต้องเน้นย้ำเรื่องละหมาดละหมาดละหมาดอัลลอฮ์อาจารย์ซิดดิกพูดอะไรก็ละหมาดละหมาด เหมือนกันอาจารย์อับดุลวาเฮดอาจารย์โรซิเกนเชคดิดออาจารย์มูริดอาจารย์บุคอรีอาจารย์ยูซุฟต่างๆทั้งหมดนี่แหละในคณาจารย์ใน White Channel เน้นย้ำเรื่องละหมาดเน้นย้ำเรื่องการทำความดีเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติตามบัญญัติของศาสนา ทำไมต้องเน้นย้ำอย่างนี้ ที่ผมเน้นย้ำเรื่องการละหมาดเนี่ยเพราะอะไร ละหมาดเป็นตัวยับยั้งความไม่ดีมาสู่ชีวิต ยับยั้งชัยฏอนยับยั้งอารมณ์ต่างๆที่มันไม่ดีอัลลอฮ์ช่วยเหลือให้นะสำหรับคนที่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงละหมาดนั่นเป็นตัวยับยั้ง ปกป้องกั้นห้าม นะฮาเนี่ยยันตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรห้ามจากเรื่องของความชั่วร้ายห้ามในเรื่องของความเลวทรามต่ำช้าที่จะเข้ามาสู่ชีวิต เพราะนั้นบางทีได้ละหมาดครบ5เวลานี่แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสร้างคนได้เป็นอย่างดีเลย พ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีไหม เป็นแบบอย่างที่ดีไหมในเรื่องของการละหมาด ผมเองบางทีได้เพื่อนเป็นแบบอย่างที่ดี พอไปถึงที่วามี่ นะฮะ ไปแต่เช้ามืดแล้วพอสายๆมาก็ออกมาก็เจอเพื่อน เห็นเพื่อนกำลังยืนละหมาดอยู่โอ้ละหมาดตะฮัดไม่ใช่ละหมาดดูฮานี่แง่ๆเลย พอเห็นเพื่อนปั๊บละหมาดใจมันก็อยากจะทำบ้างก็เลยอาบน้ำละหมาดแล้วก็ไปละหมาดในห้องของตัวเอง พอได้เห็นไงเห็นตัวอย่างปั๊บโอ้เอามั่งดีกว่าสักสองรอกอัตก็ยังดีเห็นตัวอย่างแล้วอย่าปล่อยให้ตัวอย่างดีๆนะพลาดไปจากชีวิตก็มาละหมาด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกันท่านถือศีลอดเป็นแบบอย่าง ท่านอ่านกุรอานเป็นแบบอย่าง ท่านละหมาดตะฮัจญุดเป็นแบบอย่าง ท่านมีความซอบาตอดทนเป็นแบบอย่างท่านตัดสินอะไรต่างๆเป็นแบบอย่างทุกอย่างเนี่ยมีแต่แบบอย่างที่ดีๆให้แก่ซอฮาบะห์นี่คือการกระบวนการสร้างคนที่เยี่ยมยอดที่สุดเป็นแบบอย่างที่ดี แม่ทัพผู้นำนี่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เราก็ต้องหาดูที่ว่าดูอิหมัมที่ไหนเป็นแบบอย่างที่ดีบ้าง ในการที่จะนำคนเนี่ยให้เอาเยี่ยงอย่างการปฏิบัติของอิหมัมคนนี้หรือของอาจารย์คนนี้หรือของผู้รู้คนนี้ แบบอย่างที่ดีเอาแล้วถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรเราทำเอง เริ่มตั้งแต่ในบ้านของเรา เพราะว่าในบ้านเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างคน ถ้าในบ้านเข้มแข็งนะ ลูกๆถูกอบรมเอาใจใส่มีแบบอย่างที่ดีลูกๆเป็นคนดีในบ้านแล้วเนี่ยเมื่อเขาออกไปในสังคมเขาก็จะไปเป็นคนดีในสังคมถ้าในบ้านเนี่ยทุกหลังมีความเข้มแข็งแห่งความดีตรงนี้ คนที่ออกจากบ้านเหล่านั้นก็จะกลายเป็นคนดีไปรวมกันในสังคมและความดีก็จะเกิดขึ้นในสังคมเพราะนั้นเข้มแข็งนี่ต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่อยู่ในบ้าน อ้าวเราไม่ต้องพูดไกลตัว พ่อและแม่เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีได้ไหมพี่น้อง ท่านรอซูลเองเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บรรดาซอฮาบะห์แล้วก็กานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์โดยแน่นอนยิ่ง ในตัวของท่านรอซูลนี่มีแบบอย่างที่ดีงามยิ่ง สำหรับพวกท่าน เหล่าซอฮาบะห์ด้วยเราไม่ได้อยู่กับท่านรอซูลไม่รู้ว่าท่านรอซูลทำยังไงก็เรียนรู้จากซอฮาบะห์ที่เขารายงานหะดีษ มาว่าท่านรอซูลปฏิบัติอย่างไร ท่านรอซูลยามค่ำคืนทำยังไงรอซูลเข้าบ้านแล้วทำยังไงแบบอย่างที่ดีตรงนี้เป็นกระบวนการสร้างคนได้อย่างเยี่ยมยอด ประการที่สองพี่น้องกระบวนการสร้างคนนะ นำไปสู่การยำเกรงอันนี้อุลามะเขาสรุปให้ พยายามเวลาคบใครก็ตามแต่ พยายามชวนเขาไปสู่ภารกิจที่ เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สู่ภารกิจที่เป็นความดีที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชวนทำอะไรอ่ะ พี่น้อง เราบางครั้งเนี่ยเราไปที่ทำงานของเราเนี่ยเราจะละหมาดดุฮาเนี่ย ในใจเคยนึกบ้างไหมว่า อยากจะชวนเพื่อนสนิทสนิท สักวันหนึ่ง มาได้ร่วมละหมาดดุฮากับเราละหมาดต่างคนต่างละหมาดเนี่ยมาได้ร่วมละหมาดดุฮาพร้อมๆกับเรา เราถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัส มีจิตใจบ้างไหมที่จะชวนเพื่อนๆที่สนิทสนิท นะ วันนี้เราถือศีลอดกันดีกว่าถือศีลอดสุนัตสักเดือนละครั้งเดือนละวันเนี่ย ชวนเขา คือภารกิจที่เราคบหาสมาคมกันเนี่ยพี่น้องจะต้องเป็นภารกิจที่มีการชวนกันไปสู่การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเราสนใจทำกันอย่างนี้นะ เพื่อนๆเขาก็จะเห็นว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเคร่งครัดในศาสนาแล้วเขาเองก็จะเอาเราเนี่ยเป็นที่พึ่งสำหรับเขาในยามที่ทุกข์ในยามที่เขาเดือดร้อนเฮ้ย ท่านเป็นคนดีมากๆเลยนะ ชวนฉันละหมาดท่านก็ละหมาดดูฮาท่านละหมาดสุนัตต่างๆมากมายช่วยขอดุอาให้ด้วย เวลาเขาเดือดร้อนมาเขาก็จะหันมาที่หันเอาเราเนี่ยเป็นที่พึ่งน้อยที่สุดคือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบางทีเราเดือดร้อนเรามีเพื่อนที่ดีแบบเขาเราก็จะขอให้เขาเนี่ยได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เราด้วย พี่น้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อยู่กับคนกลุ่มใดก็ตามแต่นำไปสู่การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงเห็นเนี่ย บรรดานักศึกษาอะไรก็ตามแต่เวลาจับกลุ่มกันแล้วปั๊บละหมาดปั๊บ ก็จะมีผัดเวรกันมานะซีฮะห์ นะซีฮะห์คือการตักเตือนกันให้ข้อคิดข้อเตือนใจในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีมีอะไรดีๆที่เกี่ยวข้องกับดูอาก็ดีเกี่ยวข้องกับละหมาดสุนัตก็ดีเกี่ยวข้องกับการถือศีลอดสุนัต พยายามเตือนกันชวนกันไปสู่การยำเกรงเนี่ยอะไรเกิดขึ้น อัลลอฮ์ตรัสว่าวะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีนพึงรู้เถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะอยู่เคียงข้างกับบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะนั้นภารกิจที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยพยายามที่จะนำไปสู่ การกระทำที่เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ภารกิจอิบาดะห์ที่เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์อยู่กับพวกเรา อยู่กับคนที่ชวนกันทำในสิ่งที่เป็น ความดีในสิ่งที่เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์นี่คือกระบวนการสร้างคน ได้อย่างเยี่ยมยอดมาก อ้าวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายนี่เน้นย้ำอุลามะบอกว่ากระบวนการสร้างคนที่ดีก็คือ เราเนี่ยต้องเกิดความรู้สึกที่แท้จริงนะว่าคนคนเนี้ยเป็นพี่น้องของเรา อัลมุสลิมอะคุลมุสลิม มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกัน กุรอานบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะในสุเราะห์อัลฮุจุรอตอายะห์ที่20แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน ด้วยความรู้สึก แห่งการเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริงนี่แหละพี่น้อง มันจะมีแรงผลักดันที่ตัวเรา ที่จะพยายามที่จะประคับประคองเขาให้อยู่ในคุณงามความดี ประคับประคองเขาทีละเล็กทีละน้อยให้กลายเป็นอับดุลซอและห์บ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องคิดอย่างเสมอเลยนะครับว่าเขาเป็นพี่น้องของเรา เป็นพี่น้องที่แท้จริง เขาเรียกพี่น้องร่วมศาสนาต้องเกิดความรู้สึกอย่างนี้อย่างแท้จริง พอเราเกิดความรู้สึกว่าเขาเป็นพี่น้องกับเราอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยพี่น้อง เวลาเราเตือนอะไรเขาเนี่ยเราจะเตือนด้วยความรักเราจะไม่ด่าเราจะไม่ดูถูกเราจะไม่เหยียดหยามเราจะไม่สับโขกเขาเราจะไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขา นี่คือสิ่งที่พี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใจใส่สามส่วนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้กับครอบครัวเอามาใช้กับสังคมวงแคบๆของเราก่อนเป็นอันดับแรก ในการที่จะได้สร้างคนให้เป็นคนดีซึ่งแน่นอนอย่างยิ่งบางทีต้องใช้เวลาหลายปี ในกระบวนการสร้างคนให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เนี่ยแต่ต้องใจเย็นๆเริ่มจากตัวเราเป็นแบบอย่างที่ดี และเวลาไปคบกับใครก็ตามแต่พยายามชวนเขาไปสู่ภารกิจแห่งอิบาดะห์ที่เป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ช่วยเหลือ แต่หลังจากนั้นเราต้องเกิดความรู้สึกว่าเขาคือพี่น้องร่วมศรัทธากับเราเป็นพี่น้องของเราอย่างแท้จริง นี่แหละถ้าทำได้ทั้ง3ข้อนี้นะอินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะประทานความสำเร็จให้แก่เรา <coughs> ในการที่จะสร้างคนบางคนเพื่อนๆของเราหรือลูกของเราให้กลายเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.